ซ้าย ได้เลิศขวา
Yeah,
นี่ขึ้นมาสูงแล้วนะคะ แจ็คกี้พร้อมกับขั้น Black Diamond นะคะ แจ็คกี้สู้ไหม สู้นี่ค่ะวิวสวยมาก สวยมากแม่ ฮัลโหลกอเก <laughs> ฮัลโหล เป็นไงคะสาวๆ ยังไงเล่าสิ คือเดี๋ยวมีเอื้อมด้วย
แก คือกูอ่ะไม่กูใส่ Heattech มาแล้ว กูใส่บ็อกเซอร์ แล้วมันแบบ
อันนี้คือเป็นเหยื่อนะคะ
เหยื่อการตลาดยอป้ายยา
เหยื่อการตลาด ป้ายยา โอ้ยอย่าเหยียบรองเท้าแม่นะลูก โอ้ยโอ้ย
โอ้ my god ไม่แย่นะแม่
โอ้ยโอ้ย จอแจ็คจะเล่นสกีค่ะวันนี้ เร็วๆ
แล้วกูต้องใส่เสื้อไหนต่อ
สามนาทีให้เสร็จ ใส่กางเกงไอ้ใส่รองเท้า โอ้ย Hi Jack, you ready?
เนาะ
The buckle, the top one first, and then second, and the third one.
โอ้ย ถอดหมวกก่อนได้ไหมอ่ะ ร้อนมากเลยอ่ะ
นักเรียนของเรานะคะ สู้ไหมคะ
สู้สิ
สู้ใช่ไหม เมื่อกี้บอกไม่สู้แล้วอีดอก
ช่วยตามหา butler ให้ได้ไหมตอนขากลับอ่ะ
<laughs> ขากลับไม่ได้ลำบากขนาดนั้นขากลับลงเนิน อันนี้นอนสอนเพื่อนแล้วนะคะ
แก้วใส่ยังไงวะ
ใช่มึงก็ดึงอันนี้ไง เออ มันก็จะเลื่อนหน่อยเห็นปะเออ อย่างนั้นแหละ มึงใส่ มึงใส่รูแรกก่อน ตอนนั้นใส่รูแรกก่อน ไม่ใช่ มึง มึงใช้อันนี้ มึงใช้อันนี้ แล้วก็ดันอันนี้เข้ามา เออนั่นแหละ ใส่ ใส่อันนี้เข้าไปก่อน นี่นะคะแจ็คจ้าง butler ส่วนตัวนะคะ ผู้ช่วยสองคน มึง มึง มึงจ้าง butler เท่าไหร่แจ็ค
สามร้อยเหรียญเนี่ย
ใส่หัวกัน นี่นะคะ butler สองคน วี ไอ พี สุด
แกทำไม่ได้อะ
วันนี้ครูใหญ่มาสอนนะคะ ครูใหญ่ ครูสกอต ครูสกอตเล่นสกีมาตั้งแต่สี่ขวบ ค่ะ
But you, you want to use uh, this this edge
ตอนนี้ครูสกอต สามสิบสองแล้ว
to walk up when you're walking, like like on this side.
ใช้ขอบเออ
Yeah.
ใช้ไม้ใช้ไม้ใช้ไม้ช่วยแบบพยุงอ่ะ ใช้ไม้ดันพยุงเออ
Okay.
มึงเอาไม้ไปก่อน
Now let the
Teacher.
yeah the legs are together, and then you slide out like that. But you don't want your you don't want your skis to cross
อ๋อโอเค
all the time. So yeah. Going.
And just
Yeah, you can do it. I mean, you gotta go like, you know, like slide down from the hill.
yeah, we gotta get a little but
That's like uphill. It's not gonna help you slide down.
but practice practice walking up.
Use the edge. เออ เออ เอ้ย มึงเดินได้อยู่ ขึ้นไปเพื่อน Nice. Good job, Jackie. Okay.
Okay, you ready?
Now you gotta go down by French fry and then go.
Now remember when you do it, you use
Wait. How or how how
you use the muscle right here
uh, how to
and right here, and you use the inside of the ski to stop.
how when when we gonna turn, it's gonna be like, oh,
You're gonna use pizza to slow down.
Uh, we'll get to turning later. Turning is later.
wait, wait.
So just get, get your skis face down.
Straight.
Okay. All right, now watch me first.
Right that. Oh, wait, wait.
All right.
It's good.
Yeah.
Yeah, just, just wait. All right, you, you, and just watch me real quick.
Okay.
So we're gonna get a little speed, and then
Yeah, like that.
Okay.
Okay, your turn.
Wait.
French fry. It's okay, it's not really steep. ไปค่ะเพื่อน
Go now.
yeah, yeah.
Push.
So get more speed.
Push. Yeah, bend your knee. Yeah, like that. Yeah, that's work. It's not bad.
Yeah, it's good.
Go.
Slow down.
Slow down. Slow down.
So the
นี่ขึ้นมาสูงแล้วนะคะแจ็คกี้พร้อมกับขั้น Black Diamond นะคะ คุณครูคุณครูสกอต คุณครูเกียรติมศักดิ์โอ้โอ้โอ้แถวนี้ก็จะอันตรายนิดนึง มี <laughs> คนเพิ่งเริ่มเล่น อันตรายมากมีแต่คนรอบทำร้ายแถวเนี้ย <laughs> ยังไม่ได้เริ่มเลยน้องจะตุยละยืดใช้ใช้ใช้ขอบสกีจิกเอออย่างนั้นแหละ ใช้ขอบสกีค่ะแม่ ขอบเออเกิดจับไม่สไลด์ลงกับมึง
นี่เป็นอีกเทคนิคนะคะ เทคนิคหนึ่งที่แบบว่า slide down แล้วก็ใช้ขอบแบบหยุด น้องแจ็คถือว่าทำได้ดีมากแม่ สไลด์ลงไป
No, no, okay.
<laughs> You ready, Jack?
Come on.
In front of the camera, you just gotta say you ready. Come on, Jack. You ready? <laughs> ตายไหมแม่ตายไหม ยอมหรือยัง
ไม่ยอมหรอก
ไม่ยอมหรอกเราอย่าไปยอมง่ายๆเราต้องสู้
เฮ้ยไม่ใช่ฝั่งนี้สิฝั่งนี้สิ
ถูกแล้วใช่งั้นแหละเก้าสิบดีกรีกับเนิน
อียอแล้วกูมาล้มอะไรตรงนี้เนี่ย
<laughs> กูก็ไม่รู้ มันปกติเวลามึงเรียนรู้ที่จะ turn อ่ะอันนั้นมันเป็นแบบว่า part ที่สำคัญมันก็จะล้มธรรมดา
พอดพอด ทำไงดี
I think you need more.
Jackie, let's go. Push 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 ดันดันลงไปเรื่อยๆเนินนั้นก็ทำเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้ ดันลงไปให้ถึงเนินก่อน ดันไป เออ พอเริ่มไอ้นี่ก็พิซซ่า เออ งอเข่างอเข่าลง กล่องตูด เออ อย่างนั้นแหละ ถูกต้องแม่ เออ อย่างนั้นแหละ ลงไปเพื่อน อย่างนั้นแหละ keep going good job good job you did it ก็ปล่อยให้มันตรง เออ nice you did it
Nice job.
เอ็นดูเด็กน้อย ดูนางสิ
โอเคแก้ว
นางขึ้นไปเล่น powder อาหันมาที่นักเรียนของเรา ลุก อันนี้คือการลุกนะคะ เราจะใช้สกีทั้งสองอัน จิกทั้งสองข้างอย่างเช่นนั้น แล้วก็ผลักตัวเองขึ้นมา เอ๊ะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาอย่างนั้น ต้องตั้งฉากอันนี้เนินนะคะ ก็ต้องเป็น เก้าสิบ องศา เนาะแจ็คเนาะ ไปแม่ ยาวไปค่ะ อันนี้ไม่สูงมากแล้วเนินไปเลย ลงไป
Run.
เออพิซซ่าลงไป ใช่ เออ ลองหมุนตัว ลองหมุนตัวซ้ายขวา เออ อย่างนั้นแหละ เออ อย่างนั้นแหละ หมุนขวา เออ อย่างนั้นแหละ เออ ใช้ ใช้ ใช้ไม้ผลักด้วยก็ได้ ลงไป อ่ะ นั่นแหละ พิซซ่าลงไป พิซซ่าลงไป หมุนขวา ขวา หมุนขวา ขวา หมุนขวา เออ อ่ะ แล้วก็ไหลลงไปเลย ซ้าย เออ อย่างนั้นแหละ ขวา เออ เห็นไหม ได้ไอเดียแล้ว ก็ลองหมุนเล่นไปซ้ายขวา ซ้ายขวา ตรงนี้มันไม่เนินมาก ซ้าย ได้เลิศ ขวา ขวา เออ ซ้าย หมุนซ้าย ใช้ไม้จิกซ้าย หมุนขวา ใช้ไม้จิกขวา เออ ได้แล้วเห็นไหมเก่ง ไปแม่ เราใช้ไม้จิกดู ถ้าจะเลี้ยวซ้ายใช้ไม้จิกซ้าย ใช้ไม้เสียบด้านซ้าย อ่ะลงไปอย่างนี้ก่อนก็ได้ อ่ะหมุนขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ได้แม่ได้ <laughs> เก่งมาก You ready, Jackie?
ยัง
Yes, go.
รู้แต่ว่าเดี๋ยวรอคุณลงก่อน
ไปจ้ะ สวยๆ ยาวๆ ไปเลย ท้ายซอย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุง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 ไม่เอาอ่ะอ่ะอ่ะอ้ออ้อเหี้ยลุงลงหลุมดำมึง <laughs> แจ็คไม่เอาแบบลุงนะ มึงต้องสวยนะ <laughs> ขวา ไปด้านขวาดิ ไปที่เดิมเราอะอย่าล้มนะมึง ห้ามล้มนะ ทำทำพิซซ่า หัวทิ่มลงไปฝั่งนี้ พิซซ่าค้างไว้ เออ อย่างนั้นแหละอ่ะพิซซ่างอเข่า พิซซ่าค้างไว้ เออ เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เออ keep going เย็บ อย่างนั้นแหละ เออ เออ อย่างนั้นแหละ ค่อยๆ turn ถ้าจะเลี้ยวอ่ะ เออ ค่อยๆลงไป ไม่ต้องรีบ อ่า หมุน อ่าฮะ keep going เลยจ้า ตรงไปเลย พิซซ่า งอเข่าไว้ นั่นแหละ เดี๋ยวขวา งอเข่าไว้ เออ turn เลี้ยวไปเรื่อยๆ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา อ่าฮะ good job good job ไปเรื่อยๆเลย พิซซ่าไว้ งอเข่าไว้ กองตูดไว้ อ่าฮะ อย่างนั้นแหละ ไป ดีมากมึง ไปเลย ดีมาก ตรงไปเลยจ้า เลิศ เก่งมาก นักเรียนเราประสบความสำเร็จมากจ้า ไม่ล้มเลย all the way down อันนี้ชันกว่าเมื่อกี้นะคะ ชันมาก ไปแจ็ค show off ค่ะ โชว์ค่ะ ห้ามล้มค่ะ ทำแบบเมื่อกี้เลย งอเข่าไว้กางตูด อ่ะ หมุนไปเรื่อยๆ ค่อยๆหมุน อ่าฮะ อ่าฮะ อย่างนั้นแหละ ค่อยๆหมุนกองตูดงอเข่าไว้ เออ หมุนขวา ขวา เลิศ อ่า ตรงไป ซ้าย ขวา ดีมาก ตรงไปเลย เยี่ยมมาก นี่ค่ะ จอแจ็คเลื่อนตำแหน่งเป็น intermediate
อ๋อน่ากลัว
ภายในหนึ่งวันเก๋สูตรลูกศิษย์
เหนื่อยมาก
intermediate
วันเดียว
intermediate คือ medium นะคะ จากเริ่มต้นแจ็คเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็น
รออันดับหนึ่ง
ใช่ ขึ้นมาข้างบน
ฮะ
ตรงนั้นเราไม่เล่นแล้วแบบ เด็กไปอ่ะ <laughs> เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่ว่าก็รู้สึกว่า enjoy มาก
จัดไป
Thank you so much.
You're welcome. เฮ้ยเบาๆ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ เอนตัวไปข้างหน้างอเข่าเยอะๆ <laughs> แจ็คกี้สู้ไหม สู้นี่ค่ะริ้วสวยมาก สวยมากแม่ ไปแจ็ค show off ไปเลยค่ะสวยๆ พิซซ่าลงไป งอเข่ากองตูด มาทางนี้ค่อยค่อยไม่ชันขวา เลี้ยวขวา หมุนขวา หมุนตัวขวา เลิศ สู้ๆแจ็ค let's go <laughs> โอ้ย
เยี่ยลงแบบสกอ
กั้นใจอึบเดียว เออ งอ เออ อย่างนั้นแหละ เออ ค่อยๆ เบาๆ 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 เออ ไปอย่างนั้นแหละอ่าฮะ พิซซ่าค้างไว้ อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวช็อตนี้กูตัดออกให้ ช้าแต่ชัวร์ค่อยๆ งอเข่ากองตูด
อย่างนี้กองไปเกินไหม
ใช้ให้ให้มันเลื่อน เออ เบาๆ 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 เออ ดีมาก โอเค เลี้ยวซ้าย ดีมาก ดีมาก ค่อยๆ ถลายไปก่อน แล้วค่อยๆ ค่อยๆ เลี้ยว ถลายพิซซ่าลงไป เออ ดีมาก ดีมาก อย่างนั้นแล้วค่อยๆ ค่อยๆ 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 เออ ไม่ล้มก็ดีแล้ว ค่อยๆ ค่อยๆ เบาๆ เลิศ ดีมาก Good job Go yes เลี้ยวซ้าย หมุนซ้าย เย็บ ซ้าย
ถ้ามักวิดีโอ อย่าลืมกด subscribe ให้เมียผมเด้อครับ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ